สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กระติกเผยความสัมพันธ์ กระติกเผยแบบนี้ ความสัมพันธ์แม่กับแตงโมที่แท้จริงแล้ว ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา กลุ่มผู้ต้องหาทั้ง หก คนบนเรือประกอบด้วย ปอ โรเบิร์ต จ๊อบ กระติก แซน และพีม ซึ่งครบกำหนดต้องเดินทางมารายงานตัวเพื่อรับฟังคำสั่งกับอัยการจังหวัดนนทบุรีในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปรากฏว่ากลุ่มผู้ต้องหาทั้ง หก คนทยอยเดินทางมารายงานตัวจนครบ มีเพียงกระติกและแซนที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน กระติกกล่าวภายหลังจากรายงานตัวกับอัยการว่ามีความพยายามจากคนนอกสำนวนพยายามจะเข้ามายุ่งในคดีทำให้คดีล่าช้ามีประเด็นงอกขึ้นมากมายแต่ประเด็นเดิมๆซ้ำๆวนๆจนออกทะเลทำให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบคดีทำงานมากขึ้นทั้งที่เป็นประเด็นเดิมบางประเด็นเจ้าหน้าที่ทำคดีไปก็ทำไปแล้วต้องกลับมาทำซ้ำใหม่เพื่อให้สังคมสิ้นสงสัยตอนนี้ตนรอดูหน้างานอยู่ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นแบบใดจะถอนหรือไม่ถอนเพราะถ้าไม่ถอนเราจะใช้สิทธิ์ของเราดำเนินคดีข้อหาฟ้องเท็จไปตอนนี้แต่ตามข่าวและตั้งรับกับเหตุการณ์อยู่ขณะเดียวกันก็เก็บหลักฐานข้อมูลถอดเทปและปรึกษาทนายไปรอวันที่จะดำเนินการต่อไปเราถูกหมิ่นประมาทถูกใส่ร้ายดูหมิ่นให้ผู้คนเกลียดชังโดยไม่มีมูลความจริงจึงจำเป็นต้องใช้กฎหมายมาปกป้องศักดิ์ศรีเช่นกันประเด็นที่ถามว่านางพนิดาใช่คุณแม่ที่แท้จริงของแตงโมหรือไม่เท่าที่ตนทราบทั้งสองคนเป็นแม่ลูกกันจริงๆไม่รู้ว่าทำไมถึงมีประเด็นเรื่องนี้ผุดขึ้นมาอีกเหมือนกับว่าความพยายามที่จะหาทางลงในคดีกำลังบานปลายอยู่ตอนนี้นางสาวสุภาพรอัยการจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่าในวันนี้อัยการจังหวัดจะเร่งพิจารณาสำนวนที่เพิ่งได้รับกลับมาเมื่อเช้านี้เพื่อนำส่งอธิบดีอัยการภาคหนึ่งให้ทันภายในวันนี้ส่วนประเด็นที่อธิบดีอัยการภาคหนึ่งมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนทำการสอบเพิ่มเติมกลับมาเพื่อให้สิ้นสงสัยนั้นไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเป็นความลับในสำนวนขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีวีพูขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ